เก้าอี้ทานอาหารที่เป็นได้มากกว่าที่คิด เก้าอี้ทานอาหารเซเกอร์ ดีไซน์หรูหรา ทันสมัย ไม่ว่าวางตรงไหนก็ดูดี ปลอดภัยมากกว่าด้วยสายนิรภัย ห้า จุด เบาะกว้าง ลูกน้อยนั่งได้สบาย ออกแบบมาเพื่อรองรับสรีระโดยเฉพาะ เช็ดทำความสะอาดง่าย ปรับถาดได้ ปรับสูงต่ำได้ถึง เจ็ด ระดับ เก้าอี้ทานอาหารเซเกอร์ วางของได้เยอะมาก รุ่นที่ดีที่สุด ใช้งานได้เกิน ห้า ปี พร้อมเบรกล็อกล้อป้องกันการลื่นไหล สะดวกในการพกพา ปรับเอนเบาะได้ถึง ห้า ระดับ วัสดุปลอดสารพิษทุกชนิด สามารถปรับที่พักเท้า พับเก็บง่ายประหยัดเนื้อที่ ที่เป็นได้มากกว่าเก้าอี้ทานอาหารทั่วไป